มาที่โล
อันนี้นะคะ อยู่นี้วันนี้ห้าปีนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกับเจ้าของสวนหน้าตาเจ้าของสวน
อืม
อันนี้นะคะเจ้าของสวน
เราเราพูดนะ บอกแต่ว่ามันอยู่ในป่าปั๊ม
แปลงปาล์มนะคะ สวยงามนะคะ ไม่มีตังปาล์มเลยนะคะ เก็บ ตังปาล์มไปไว้ ริมสวนหมดเลยนะคะนี่
มาพูดปักโก้แล้ว
ต้นนี้ก็ตะไลใหญ่อยู่นะ
เออตรงนี้ตรงนี้แต่รุ่นไหลมันไม่อยู่ไม่ไม่ระเบียบเลย
อ่าใช้ได้อยู่
นี่สี่สิบลูก ไปยี่สิบลูกแล้ว
ลายหนึ่งประมาณยี่สิบโลเลยนะต้นนี้ อืมมันต้นนี้ก็สวยนะอันนี้อยู่ริมแดน อันนี้ทางที่เก็บมาไว้ริมสวนนะคะ อันนี้คือผลงาน หลัง ของสวนที่สวยได้ก็เอาเก็บทางมาไว้ริมแดนอย่างนี้นะคะ เป็นวิธีการจัดการสวน ของแปลงนี้
นี่ตามจันเลยนะเนี่ย เราหลายพวกเลย
ต้นนี้ก็สวยนะลายสวยนะ สามชั้นเลยต้นนี้ ใช้ได้เลยนะ ใครที่ตัดสินใจจะปลูกอยู่นี้วันนี้ใช้ได้เลยนะ ขึ้นมาสามชั้นเลย
ตัวคน
อันนี้เป็นรุ่นที่หนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ที่ตอนนั้นเขาโปรโมชั่นของยูนิวานิชนะคะ ร้อยยี่สิบบาทหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะ
จันดูบกคนมักนะ
อันนี้จะให้เปิดมาดูนะคะ เป็นกระสอบ เป็นถุงดำนะคะ ที่ทำปุ๋ยหมักเอาไว้ เอาหญ้าแล้วก็เอาน้ำหมักใส่นะคะ
อืม เป็น
มี
เป็นเนี่ย นะ
มีหญ้ามีขี้วัวด้วยนะคะ
ไอ้นี่นะเฮ้ย
อ๋อหญ้าเฉยๆ
อืม
อันนี้นะคะ ต้นนี้ก็ใช้ได้เลยสวยเลย เป็นการวิธีการจัดสวน ของแปลงนี้นะคะ โดยการใช้ ปุ๋ยหมักร่วมด้วยกับ ปุ๋ยเคมีนะคะ เป็นการลดต้นทุนของแปลงด้วยนะคะ เป็นอีกวิธีหนึ่งที่แนะนำนะคะ สำหรับคนที่มีทุนน้อยนะคะ เราทำปุ๋ยใช้เองเนี่ย เราก็ลดต้นทุนไปได้เยอะเลยนะคะ
ตอนตายตรงนี้ว่าล่ะ
อันนี้กองปุ๋ยหมักนะคะที่หมัก
เออ อืม
กับขี้วัวนะคะ
อืมเนี่ย
เคยใช้ใน ขี้วัวแล้วก็ใส่หญ้า ก็ใส่น้ำหมักนะคะ น้ำหมักน้ำหมักปลาใช่ไหมคะ
ที่ไอ้นู่นกัน ก็จับลวกกัน ชอบลวก
น้ำหมักจุลินทรีย์เจ้าปวกนะคะ
เออไอ้หยอย อันนี้
เนี่ยใช้สำหรับ สวนปาล์มแล้วก็ ผลไม้นะคะ ใช้ในแปลงปาล์ม
ประมาณยี่สิบสิบ ยี่สิบรอบ
การทำปุ๋ยใช้เองนะคะ
นี่
ช่วยลดต้นทุนนะคะ เพิ่มผลผลิตนะคะ ใช้ร่วมกับปุ๋ยเคมีนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กด
ไม่เอาเรื่อง
ติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
อะไรนะ
คลิปนี้สวัสดีค่ะ